สวัสดีครับวันนี้ ผมก็จะมา รีวิวพระอีกตามเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น หัวเลสขนาดสามบาท ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เลสตัวนี้ก็จะเป็นเลสที่ระลึก หัวเลส บารมีครูนะครับ เรามาดูข้างในกันครับ ข้างในก็ ตัวนี้เป็นกล่องที่สุ่มมานะครับที่ผมสุ่มมา แล้วก็ได้ เลสตัวนี้นะครับ ครับ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเลสที่ผมสุ่มมาได้ก็จะได้เนื้อนวะ ครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ สำหรับ ครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น รูป รูปใบหน้าของหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ก็จะมียันอักขระ ล้อมรอบไว้ แล้วก็ ตัวเนี้ย ก็จะเป็น ยันณชาลีตินะครับ เป็นยันพระศิวลีนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นณ กรอบนี้ ก็จะเป็นตัวมะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพระแล้วก็ ทะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูป ใบหน้า ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็จะเป็นยันอักขระล้อมรอบไว้ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นยันพุทธซ้อน ตัวนี้ ก็จะเป็นยันพุทธซ้อน ส่วนขอบนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นอุอากะสะนะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ ถ้าอ่านผิดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้า ภาพรวมข้างหน้าก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเลส ก็ จะเป็นรูป <coughs> ตรงขอบนะครับก็จะเป็นเขียนไว้ว่าหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยก็อายุหนึ่งร้อยปีของหลวงพ่อพัฒน์ โดยจุดขอบนี้นะครับ ตัวข้างหลังครับ ข้างหลังตัวนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ หลังเรียบก็จะมี มวลสารน่าจะเป็นมวลสารแปะมานะครับ มวลสารแปะมาเนี่ย นะครับ ตัวเนี้ยเนื้อถ้าได้เนื้อเขาก็จะตอกไว้ให้นะครับเป็นถ้าเป็นเนื้อ เงินเนื้ออะไรเขาก็จะตอกไว้ให้แต่ตัวนี้เป็นเนื้อนวะ นวะก็จะ ตอกไว้ว่าเป็นนวนะครับ ตัวนี้ เนี่ยก็จะเป็น ก็จะมีตอกโค้ดไว้ด้วย โค้ดเห็นชัดไหม โค้ดนะ เป็นโค้ดนะ นะครับตัวเนี้ย แล้วก็จะรันหมายเลขไว้ รันหมายเลขไว้ตัวนี้เป็นหมายเลขหกแปดนะครับ ตัวนี้ เป็นอีก เลสตัวหนึ่งนะครับเป็นหัวเลสอีกตัวหนึ่งที่ น่าเก็บไว้นะครับน่าใช้เหมือนกัน น่าสะสมไว้ นี่ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับการรับชม ในสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ